ดีใจมากๆเลยปีที่แล้วเราก็ได้ครบรอบ29ปีเราก็ได้ครบรอบ30ปีเราก็ได้อีกนะเพราะฉะนั้นผลงานที่ได้เกิดจากนะกรรมการพนักงานทุกท่านแล้วก็สมาชิกอีกทั้งสแสนกว่าคนที่ช่วยกันผลักดันนะเพราะนั้นการที่ได้รางวัลในวันนี้เนี่ยมันทําให้ประชาชนรู้จักเรามากขึ้นชื่อเสียงเราดีขึ้นเพราะนั้นต่อไปนะเราหวังว่าปีหน้าเราคงจะได้อีกปีหนึ่งนะเชื่อแน่ว่ารางวัลวันนี้เนี่ยนะ จะเป็นตัวการันตีว่าเราเดินไปถูกทางแล้วก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ามีความยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งที่ในงานมอบรองบางวัล PM Award นะครับถึงแม้จะไม่ได้เข้าในห้องพิธีการรับรงบางวัลเพราะว่ามาตรการ Social distancing นะครับแต่ว่าสีกุงก็ได้จัดห้อง VIP ให้กับสมาชิกนะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกลหลายคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับก็รางวัลน,นี้นะคะจะเป็นแรงผลักดันแล้วก็เป็นกําลังใจนะคะให้สมาชิกแล้วก็ตัวแทนทุกคนนะคะพัฒนาตัวเองแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับบริษัทด้วยค่ะดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทางบริษัทได้รับรางวัล Prime Minister Insurance นะครับ Award ปี2020นะสองปีซอ้อนอย่างรางวัลที่ได้รับปีที่แล้วกับปีนี้ครับผมว่า ความแตกต่างกันเนี่ยก็คือปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกที่เราได้เราจะแบบเ,เรียกว่าตื่นเต้นมากกว่านะครับมีความตื่นเต้นมากกว่าส่วนปีเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการตื่นเต้นแบบดับเบิ้ลคมมันรู้สึกภาคภูมิใจไปแบบดับเบิ้ลเท่าตัวส่วนตัวก็รู้สึกภูมิใจกับสีครุงครับเพราะสีครุงเป็นบริษัทที่ผมทํางานอยู่ปีนี้ก็เป็นปีที่6กละ ปีที่6เข้าปิดเข้าสู่ปีที่7ค่ะสำหรับส่วนตัวพี่บวยแล้วนะคะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะคะแทนบริษัทอย่างมากเป็นความปลื้มใจมากครับที่บริษัทสีกรุงได้รับเกียรติรับรางวัลปีนี้เป็นปีที่2ติดต่อกันบงบอกถึงความมั่นคงของบริษัทสีกรุงบลอกเกอร์บงบอกถึงการเติบโตไร้ขีดของพวกเราสีกรุงทุกคนสําหรับการรับตําแหน่งนะครับในหน้าดีเด่นเป็นปีที่2ติดต่อกัน ปีแรกรู้สึกดีใจยังไงนะครับปีนี้มีความรู้สึกดีใจและยินดีมากขึ้นอีกเท่าหนึ่งเราวันนี้ได้รับเนี่ยทุกคนไปต่อยอดหมดอ่ะเพราะชื่อเสียงเรานะเป,นเป็นเป็นตัวที่คอพอการันตีมาเราได้รับสองสองปีซ้อนอ่ะนะเพราะนั้นสองปีซ้อนนี่คือตัวการันตีโอกาสที่ประชาชนจะได้รู้เรามากขึ้นว่าสีกุงนะเป็นบริษัทที่มีคุณภาพนะครับใครๆก็อยากจะซื้อผ่านซุงคบุกก็ครับ ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ